หนึ่ง สองสาม
คัมภีร์ติวข้อสอบเข้ามหนึ่ง บาย ครูริตา พร้อม หนึ่ง ความหมายของคำ เจอคำว่าไม่ ให้วงกลม ห้ามลืม ถ้าหากต้องเดา ต้องตัดตัวเลือกที่มั่นใจออกไปก่อน สอง คำพ้อง พ้องเสียง เสียงเหมือน รูปต่าง ความหมายต่าง เช่น สัน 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 พ้องรูป เสียงต่าง รูปเหมือน ความหมายต่าง เช่น เพลา อ่านว่าเพลา แปลว่าเพลารถ เพลา อ่านว่าเพลา แปลว่าเวลา พ้องความหมาย ไวยพจน์ เสียงต่าง รูปต่าง ความหมายเหมือน เช่น นารี สตรี นาริน แปลว่าผู้หญิง สาม ความหมายตรง ความหมายแฝง หรือโดยนัย ความหมายตรง หมายถึงสิ่งนั้นจริงๆ เช่น เต่า แปลว่าสัตว์ เต่า ควาย แปลว่าสัตว์ ควาย ดำ แปลว่าสีดำ กล้วย หมายถึงผลไม้ เข้ม หมายถึงรสเข้ม ความหมายแฝง หรือโดยนัย ไม่ใช่สิ่งนั้นตามที่เขียน เช่น เต่า แปลว่าช้า ควาย แปลว่าโง่มากๆ ดำ แปลว่าความตาย หรือความชั่วร้าย กล้วย หมายถึงง่ายมากๆ เข้ม หมายถึงขี้งกขี้เหนียว สี่ ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริง ต้องพิสูจน์ได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ ข้อคิดเห็น ความคิดเห็นตัว มีคำว่า อาจ คง น่า ต้อง ควร มัก ห้า การอ่านข้อความยาวๆ อ่านโจทย์ก่อน แล้วค่อยอ่านข้อความ ยาวๆในกรอบสี่เหลี่ยมให้ตอบจากช้อยโดยโยงไปหาโจทย์ การสรุปใจความสำคัญต้องสรุปให้ครบห้ามตอบเพียงส่วนย่อยๆของข้อความเพราะอาจจะโดนโจทย์หลอกหกกราฟตารางแผนภูมิอ่านโจทย์ก่อนเพื่อนเลยดูทีละช้อย โยงไปหากราฟ ตารางแผนภูมิคำตอบอยู่ในนั้นแหละ
ดีมาก
เจ็ดจดหมายส่วนตัว
เออ
ถ้าเขียนถึงผู้ใหญ่ให้ใช้ภาษาทางการเรียบร้อยมากๆคำขึ้นต้นมีดังนี้
พระขึ้นต้นว่า นมัสการลงท้ายว่า การด้วยความเคารพอย่างสูงถ้าเขียนถึงครูขึ้นต้นว่าเรียนจุดจุดจุดที่เคารพลงท้ายว่าด้วยความเคารพอย่างสูงถ้าเขียนถึงพ่อแม่ญาติขึ้นต้นว่า กราบเท้าจุดจุดจุดที่เคารพลงท้ายว่า
ด้วยความเคารพ
ถ้าเขียนถึงเพื่อนขึ้นต้นว่า
เพื่อนรัก
ลงท้ายว่า
รักและคิดถึง
ต่อไปโฆษณาเกินจริงชอบ
โอเวอร์เกิน
อ่ะ
อ้างคนส่วนใหญ่อ้างต่างประเทศ
ประกาศ
ต้องชัดเจน
มี
วันเดือนปีเวลาสถานที่
ถ้าประกาศของหายต้อง
มีชื่อที่อยู่โทรศัพท์
คำขวัญต้อง
สั้นแง่ดีใจความครบและคล้องจอง
กรอนแปดหรือกรสุภาพมีวรรคละ
แปดคำ
ออกช่วยพระแม่เจ้า ชนิดของคำไทยมี
เจ็ดชนิด
หนึ่ง ใช้เรียกสองคำสรรพนามใช้แทนสามคำกริยาใช้แสดงอาการสี่คำวิเศษขยายห้าคำบุพบทเชื่อมคำหกคำสันธานเชื่อมประโยคเจ็ดคำอุทานร้องอ่ะคำนามมีกี่ชนิด ห้าชนิดหนึ่ง
สา มัญญนามทั่วไป เช่น
ครู พ่อแม่ ไม่เฉพาะเจาะจง
สอง
วิสามัญนาม ชี้เฉพาะ
เช่น ครูธาริตา
โรงเรียนวัดจันดี ผอ.พิทยา ช้ำ
ลักษณะนามมีตัวเลข เช่น
หนึ่งด้าน สองหลัง สามอัน สี่
สมุหนาม หมวดหมู่ เช่น
คณะตลก ฝูงหมา เหล่า ห้า
อาการนาม การ
เช่น การเรียน การกิน การวิ่ง
ความบวกวิเศษ เช่น
ความดี ความรัก ความจริง
สอง คำสรรพนาม สรรพนามมีกี่ชนิด หกชนิด หนึ่ง
บุรุษสรรพนาม บุรุษที่หนึ่งแทนตัวผู้พูด
เช่น
ฉัน เรา ข้าพเจ้า
บุรุษที่สองแทนตัวผู้ เช่น
เธอ บุรุษที่สามแทนผู้ที่กล่าวถึง เช่น ท่าน พวกเขา มัน
สอง นิยมสรรพนาม เช่น นี่ โน่น นั่น เหล่านั้น อะ อะนิยมสรรพนาม ถามปลอมๆ เช่น
ใครก็ไม่รักผม อะไร ไหน ใดใด
สี่ วิพากษ์สรรพนาม ต่างกัน ห้า ปริจฉาสรรพนาม ถามจริงๆ เช่น
ไหน ทำไมสวย
หก ประพันธสรรพนาม มีคำว่า ที่ ซึ่ง
ผู้ อยู่ในประโยคซ้อน
อ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากนะคะ